คนอื่นไปเมืองไทยเอาอะไรไปไม่รู้ แต่เราแม่ค้าทำหมูแดดเดียวไป เมืองไทยกินในเครื่อง ตื่นตั้งแต่ตีห้า เพื่อที่จะมา เตรียมทอดหมู แล้วก็มาเช็คอิน ไปกับลูกชายสองคนชายกับแม่ Nokeang ส่วนป้าป๋ามาช่วยเช็คอิน
ยังไม่ได้ทาแป้ง ลงลง ลงกันแดดยังไม่ได้ทาแป้ง ยังไม่ได้ทาครีมคนเยอะมาก นี่เขาจะไปไหนกันเขาจะไปไหนกันไปไหนฉาย ไปไหน
เมืองไทย
เมืองไทย กูไทยนะ ฮะ ฮะ เออ มาทาอืดออดต้องเอาออกหมดทุกอย่างนะไป
พอเช็คอินเสร็จแล้วเราก็ขึ้นเครื่อง ชั้นธุรกิจจาก Bodø ถึงออสโล ใช้เวลาในการบิน
มาได้อะไร
หนึ่ง ชั่วโมงกับ
ได้อะไร
สามสิบ นาที
มีโยเกิร์ต มีน้ำส้ม
แม่ๆสายการบินขนาดในประเทศนะของซัส โอ้โห พื้นที่เหลือเยอะแยะเลยวางเท้าไม่เบียดกันเลย แล้วเราจะลงที่ ออสโล แล้วก็ สายการบินซัสอีกทีหนึ่งไปลงที่สต็อกโฮล์ม สวีเดน เรามีกระเป๋า สี่ ใบ นั่นก็คือใบใหญ่โหลดใต้ท้องเครื่อง สอง ใบ ใบละ ยี่สิบ กิโล แล้วก็กระเป๋าใบเล็ก สอง ใบ ใบละ เจ็ด กิโล ถือขึ้นเครื่องได้ แล้วก็พลุงพลังเยอะแยะเลย
ที่จริงอะ Nokeang กับฉายมีปัญหาเรื่องการเช็คอิน เพราะว่าฉายอยู่เกิน สามสิบ วัน แต่ทีนี้น่ะ เอ่อ เวลาเราก็เหลือแค่หนึ่งชั่วโมงที่ Nokeang อะมีวีซ่าให้ลูก แต่ Nokeang อะอยาก อ่า ทำให้เขารู้ว่าการที่ เอ่อ เราเป็นเราแม่ถือพาสปอร์ตไทย แต่ว่า อ่า ลูกอะถือพาสปอร์ต norsk ลูกอะจะอยู่เท่าไหร่ก็ได้เท่ากับแม่ เท่าที่ลูกไม่เกินสิบห้า เขาก็เลยต้องโทรไปถามนะ แต่ Nokeang มีวีซ่านะ แต่ Nokeang ยังไม่ยื่นให้ดู Nokeang อยากลองว่าเขาจะแก้ปัญหายังไง ถ้าเขาแก้ไม่ได้ Nokeang ถึงจะให้วีซ่าเขา ถ้าเขาแก้ไม่ ถ้าเขาแก้ได้ก็คือผ่าน แต่ที่จริง Nokeang มีวีซ่านะ ให้ลูกนะ ให้ฉายนะ Nokeang ขอไปแล้ว แต่คอยดูว่าเขาจะทำยังไง เขาแก้ปัญหาได้ โดยที่ Nokeang ไม่ได้ให้วีซ่าเขาดู Nokeang ก็ถามว่าเป็นไง จะได้ไหม เขาก็บอกว่าได้ ก็เลยนี่เลย เช็คอินเข้าไปแล้ว ทั้งที่ ทั้งที่คนอื่นบอกว่าไม่ได้นะ แต่ว่าคืออาจจะด้วยเรื่องภาษาหรืออะไรหรือเปล่าไม่รู้ และด้วยที่ Nokeang ก็พนักงานด้วยนะคะ
มาต่อกันจ้ะ ขึ้นเครื่องจากออสโลจนถึงสต็อกโฮล์มสวีเดน ใช้เวลาในการบิน หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็ต่อด้วยการบินไทยรักคุณเท่าฟ้าที่จะไปประเทศไทยบางกอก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 ก่อนเช็คอินเราหิวจ้ะ ก็ล้วงออกมาข้าวเหนียวแล้วก็หมูทอดที่เราตื่นตั้งแต่ตีห้าเพื่อจะทอดมากินบนเครื่อง แล้วขึ้นเครื่องเราก็หิวอีกสองแม่ลูกเราก็จัดเลย
กินอะไร
หมูทอดกับข้าวเหนียว
อ่ะ กัดเอา เออ อร่อยไหม
อร่อย
กินอะไร
ข้าว
ข้าวอะไร ฮะ ข้าวเหนียว เรียกข้าวเหนียวลูก ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว
อืม
ส่วนอันนี้คืออาหารเย็นของการบินไทยที่มาแจกประมาณว่า เนื้อผัดพริกไทยดำ อุ๊ย อร่อยนะ อร่อยของเขานะ แต่เราอะ กินข้าวเหนียวหมูทอดมาแล้วเราก็อิ่มหน่อยๆ
อาหารเช้ามีครัวซองกับอะไร อันนี้อะไร อันนี้เป็นไส้กรอก แล้วก็ซอส เออ สปีนัท ผลไม้แตงไทยโยเกิร์ต
ใช้ในเวลาในการบินจากสต็อกโฮล์มสวีเดนจนถึง บางกอกไทยแลนด์ สิบเอ็ด ชั่วโมงจ้ะ เหนื่อยสิจ๊ะ แล้วลงมาก็มาเช็คค่าเงิน ค่าเงินขึ้นนะ สามจุดสี่ บาทต่อหนึ่งโครน
ดูดู
แต่ว่าเขาไม่รับแลกจากเงินสดนอร์เวย์ไม่ต้องถือมานะจ๊ะ
บลูเบอร์รี่บลูเบอร์รี่เอามาเนี่ย แตกหมดเลยบลูเบอร์รี่แตกไอ้ที่ใส่ถุงไม่แตกไอ้ที่ไม่ใส่แตกจ้ะ โอ้โห เซ็งเลย เนี่ย คือสภาพคือเหนื่อยมาก ตอนนี้อยู่ดอนเมือง <laughs> คิดดูว่ามาถึงตั้งแต่หกโมง หกโมงหน่อยๆ และตอนนี้บ่ายสองโมง สองโมงครึ่ง <laughs> ยังเลาะอยู่สนามบิน แต่ว่ามาสนามบินดอนเมืองแล้ว <laughs> เหนื่อยไหม เหนื่อย ตัวเองเคยมาไหม ยังเนาะ ยังไม่เคยมา
สองแม่ลูกจ้ะ รอเช็คอินจากดอนเมืองจนถึงร้อยเอ็ด ยังไม่ถึงบ้านเราเลยนะ มาตั้งแต่เมื่อวาน สรุปเลยใช้เวลาในการเดินทางและเตรียมตัวจาก Bodø Norway จนถึงมุกดาหารประเทศไทยใช้เวลา สามสิบสอง ชั่วโมงถึง สามสิบสาม ชั่วโมง คือสองแม่ลูกชนิดแบบ อ่วมอรไทยกันเลยจ้ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะเอาคลิปเมืองไทยมาฝาก ทั้งคนไทยและคนที่อยู่นอร์เวย์และคนที่ติดตาม Nokeang ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ
เนี่ยทำไมรถคันเล็กๆลากเครื่องบิน ลำเบ้อเริ่มได้เลยเห็นไหม เห็นไหมฉาย